เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะ ธกส.เติมเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทเสริมสภาพคล่องเกษตรกร ผ่านสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ให้กู้รายละ หนึ่งหมื่น บาทโดยไม่ต้องมีหลักประกัน อัตราดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน กู้ผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ นายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ได้เปิดเผยว่า ธกส.ขยายระยะเวลาขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เพื่อเพิ่มสภาพคล่องและป้องกันการก่อหนี้นอกระบบให้กับเกษตรกรรายย่อยและลูกจ้างภาคการเกษตร วงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาท ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทั้งนี้สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า จะให้กู้กับเกษตรกรรายย่อยและลูกจ้างภาคการเกษตร วงเงินรวมกว่า หนึ่งหมื่น บาท โดยให้กู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่ต้องใช้หลักประกันนะคะ อัตราดอกเบี้ยคงที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ชำระคืนภายใน สาม ปี ปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง หก เดือนแรกนะคะ การเพิ่มวงเงินสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า เป็นการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เห็นชอบให้ ธกส.ขยายระยะเวลาการดำเนินโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจากเดิมที่สิ้นสุดโครงการไปแล้ว ซึ่งธกส.ได้ให้การสนับสนุนสินเชื่อให้เกษตรกรผ่านสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ไปแล้วกว่า เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท นายธนารัตน์กล่าวนะคะ ทั้งนี้รัฐบาลมีนโยบายในการช่วยเหลือประชาชนด้วยการออกมาตรการต่างๆ มาสนับสนุนในช่วงที่ผ่านมา ธกส.เป็นอีกหนึ่งกลไกในการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆของรัฐบาลไปยังประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินช่วยเหลือตามโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การโอนเงินประกันรายได้พืชเศรษฐกิจหลัก การประกันภัยพืชผล และการเติมเงินทุน อัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้เกษตรกรนำไปลงทุนประกอบอาชีพและเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่าย อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และเว้นระยะทางสังคมตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขผู้ที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์ผ่านผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family ได้นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ธกส.เติมเงินสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า อีก หนึ่งหมื่น ล้านบาท สำหรับพี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะคะ ใครสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ